เนี่ยฟันช้าง ฟันกรามช้างน้อย ฟันน้ำนม สวัสดีค่ะ มาแล้ว มาแล้วได้อะไรนะคะนี่ ได้กล้วย เหรียญทองได้กินกล้วยนะคะ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วนะคะ พายุเข้าอีกแล้วนู่นอุ้ย ดู เอาไปหมดเลย อุ้ยดูอ่ะนู่นนี่ ดู เอาไปกินแล้วก็หก เลอะเทอะ อืม นู่น หกหมดแล้วนะคะเนี่ย เรื่องตะกะนี่สุดยอดเลยเหรียญทอง วันก่อนนะคะ ควานอ้วนนะคะ กวาดขยะช้าง นี่ เจอนี่ค่ะ ฟันน้ำนมนะคะ ของน้องเหรียญทอง หลุดออกมาแล้ว ดูตรงนี้มีคราบเลือดด้วย น้องก็กินหญ้า กินสับปะรดไม่ค่อยได้นะคะ อาจจะยังเจ็บเหงือกเจ็บอะไรอยู่ เด็กชายฟันน้ำนมร่วงแล้วนะคะนี่ เจอตรงกองขยะเลยนะคะนี่ นี่ก็ ให้กินกล้วยนะคะ ดูหน้าซึมๆนะคะ ไม่รู้ว่า เจ็บปากหรือยังไงนะ นี่เหรียญ ค่อยๆกินลูก อันนี้อ่ะ ฮัลโหลอ่ะ อืม เฮ้ยเจ็บเจ็บปาก ให้พี่กินด้วย โอ้ย <laughs> นู่นนู่น เอาแล้ว หวงนะ หวงของกิน ตรงนี้ก็ตก ฮัลโหลอ่ะ นี่ โอ้ยอะ ขี้ดื้อ หนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะฝนตก ไม่หยุดเลยนี่ก็จะตกมาอีกแล้วนะคะดู พื้นที่ช้าง พอดีชายคามันอยู่แค่ตรงนี้ตรงนี้ก็เลยเฉอะแฉะค่ะ บางทีน้ำก็ไหลเข้ามาบ้าง ไปผูกข้างนอกก็ไม่ได้นะคะเดี๋ยว ตากฝนจะไม่สบาย ต้องหลบอยู่ในร่มเล็กๆเนี่ยค่ะด้วยกัน หมดแล้ว หมดแล้วนี่เห็นไหม โอ้นี่ไงอันหนึ่งนี่ อะไร อาปาก อุ้ยอาปากสูง สูง สูง นี่ นี่นี่นี่ ไม่ค่อยกินอาหารเลยนะคะนี่ไม่ค่อยกินหญ้า เจ็บปาก เอาเบอร์สูงสิสูง สูง สูง ไหน สูง เหรียญทองเจ็บฟันนะคะเจ็บเหงือก ดู ไม่ค่อยกินอะไรเลย หมดแล้ว เนาะเอาสับปะรดมาให้ก็ไม่กินนะคะ สงสัยปวดฟัน ปวดฟันเหงือกบวมนะคะ ขอกินแต่กล้วยเลย <laughs> มันหมดแล้วลูกในตะกร้าหมดแล้ว ดูทำปากน่าจะเจ็บ กวนพี่เหมือนเดิมอ่ะเนี่ย เอาไปให้พี่เขากินดีกว่า อันเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวให้ดูอีกรอบ เนี่ยฟันช้าง อืม อะไรลูกฟันหนูนั่นแหละ แม่จะเก็บไว้ เป็นที่ระลึก กินไม่ได้ ฟันผมเองครับ ฟันกรามช้างน้อย ฟันน้ำนม นี่เบิ้ง หนูหนู ไม่ใช่ของกินครับ ได้กลิ่นใช่ไหมได้กลิ่นฟันตัวเองใช่ไหม หนู หนูทำหน้าหนูทำหน้า หนู ว่ามันของกิน หนูเขารู้ว่าจำกลิ่นได้ของตัวเอง กินโทรศัพท์ก็ว่าได้ ไม่กินเลยนะคะเนี่ยไม่กินตัวสับปะรดเลย บักลาเจ็บฟัน ขอกำลังใจจากพี่ เอฟ ซี แล้วลูกเนาะเนาะ ขอกำลังใจหน่อยครับ <laughs> เด็กชายฟันน้ำนมครับ เดี๋ยวสิบเอ็ดธันวานี้ก็ครบสี่ปีแล้วนะคะ น้องเหรียญทอง แป๊บเดียวเองโตไวมาก <laughs> ขี้ดื้อน้อย มันหมดแล้วลูกกล้วยหมดแล้ว แม่ สงสารน้อง <laughs> เอากล้วยมาให้เพิ่มนะ น้องไม่กินสับปะรดเลย อะไร เดี๋ยวแม่ป้อน เดี๋ยวป้อนเองครับถอยถอย อ่ะอ่ะ อ่ะปาก อืม นี่ นี่ ถ้ากล้วยกินไม่อั้น ดู โอ้ย เบิ้งมามามา เจ็บไปชีนี่ ตรงนี้นะคะ ฟันตรงนี้ ของเขา อืม เหรียญน้อยไม่สบาย ถ้ากล้วยนี่หมดอย่างไว อย่างอื่นไม่กินนะคะ ครับผม <laughs> น่าสงสารจังเลย เป็นกำลังใจให้น้องเหรียญทองด้วยนะคะ ฟันน้ำนมร่วงแล้ว นี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ